นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เราได้เห็นกลุ่มภาคประชาสังคมลงสมัครสสค่ะแต่ว่าก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเกือบทั้งหมดเลือกจะไปสังกัดอยู่กับพรรคประชาชนนะคะก็เป็นไปได้ค่ะอาจจะมีวิธีคิดมีแนวทางการทำงานคล้ายๆกันขณะที่ส่วนผสมของเทคโนแครตไม่ว่าจะเป็นฝั่งพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยได้รับความสนใจจากประชาชนอยู่ไม่น้อยเช่นกันนะคะคุณบุษรินทร์คะการเลือกตั้งครั้งนี้ดูจะสูสีนะคะยังตัดสินใจกันไม่ได้แต่สุดท้ายจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยได้ไหมคะ
อันนี้ตอบยากมากๆเลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงการเมืองมันยากจริงๆแต่ที่จะตอบได้ก็คือว่ามีส่วนผสมที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างที่คุณวิสาบอกมีภาคประชาสังคมมีเทคโนแครตแล้วก็มีนักการเมืองด้วยแต่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวไหมอาจจะต้องรอดูการวางกลยุทธ์ของแต่ละพรรคด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะเท่าที่แต่ละพรรคเปิดตัวผู้สมัครมาในรอบนี้นะคะถ้าดูเฉพาะผู้สมัครหน้าเก่าตอนนี้จะเห็นบรรยากาศของการย้ายพรรคกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะตัวเลขอัปเดตณเวลานี้นะคะสสหน้าเก่าเนี่ยก็ย้ายพรรคกันไปถึง เก้าสิบแปด แปดสิบเก้า คนแล้วค่ะขออภัยและส่วนใหญ่นี่ก็หันไปซบทางภูมิใจไทยมากที่สุดเลยนะคะหกสิบสี่คนรองลงมาก็คือกล้าทำสิบเก้าคนและพลวัตสามคนนะคะมีเพื่อไทยพลังประชารัฐและก็ประชาธิปัตย์พรรคละหนึ่งคนค่ะจากกระแสการย้ายพรรคแบบนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นตัวเลขคร่าวๆเห็นกลุ่มก้อนทางการเมืองของบรรดาบ้านใหญ่ที่ไปกระจุกตัวกันอยู่ตามพรรคเหล่านี้นั่นเองนะคะแต่สำหรับพรรคบางพรรคที่เราไม่เห็นบรรยากาศของการย้ายพรรคก็มีเหมือนกันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือพรรคประชาชนละค่ะที่เราอาจจะไม่ได้เห็นสสหน้าเก่าโยกย้ายพรรคเข้าไปนะคะแต่เราจะเห็นหน้าใหม่ค่ะก็คือปรากฏการณ์ของภาคประชาสังคมที่เข้าไปสมัครเป็นสสของพรรคประชาชนมากขึ้นนะคะ คุณผู้ชมคะถ้าจะวิเคราะห์เฉดการเมืองเวลานี้ก็คงไม่ได้แข่งกันแค่อนุรักษ์นิยมเสรีนิยมแต่ยังมีกลุ่มตรงกลางอย่างพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะที่นิยามตัวเองว่าเป็นเสรีประชาธิปไตยแต่ก็ถูกมองว่าเป็นพรรคการเมืองไฮบริดนะคะที่ประนีประนอมกับแนวคิดฝั่งอนุรักษ์นิยมได้เช่นเดียวกันในขณะที่การย้ายพรรคย้ายค่ายเวลานี้ก็พอจะทำให้เราเห็นกลุ่มก้อนและก็แนวคิดที่คล้ายๆกันอยู่อย่างพรรคภูมิใจไทยที่กูรูก็ใช้คำว่าน่าจะเป็นแกนหลักของพรรคอนุรักษ์นิยมเวลานี้แล้วก็น่าจะเห็นภาพของบรรดาเทคโนแครตที่เข้ามาเสริมทัพสร้างความน่าเชื่อถือให้กับนักการเมืองด้วยตั้งแต่ช่วงของการมีรัฐบาลเฉพาะกิจจนถึงเวลานี้อาจจะได้เห็นกระแสความนิยมความชื่นชมแต่ด้านหนึ่งค่ะก็อาจจะสะท้อนได้ว่าประชาชนก็มีแนวโน้มที่จะไม่เชื่อมั่นในความสามารถของนักการเมืองหรือไม่ด้วยนะคะในขณะที่แกนหลักของฝั่งเสรีนิยมอย่างพรรคประชาชนก็ค่อนข้างชัดเจนว่า มีสสหน้าใหม่ที่มาจากพรรคประชาสังที่มาจากภาคประชาสังคมค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะเพราะว่ามีแนวคิดเดียวกันก็คือปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะแต่ก็มีผลดีในทางการเมืองด้วยเหมือนกันเพราะประชาชนเองก็จะได้มีทางเลือกที่หลากหลายค่ะ
ถ้าช่วงใดที่เทคโนแครตเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างจะเชื่อมกับพรรคที่เป็นพรรคฝั่งอนุรักษ์นิยมอ่ะเพราะเทคโนแครตคือบรรดาข้าราชการที่ประสบความสำเร็จในระบบราชการชินกับรัฐราชการ เพราะฉะนั้นการที่มีเทคโนแครตเข้ามาเยอะมันสะท้อนว่าทิศทางการเมืองรัฐไทยมันเริ่มที่จะ เบนไปทางอนุรักษ์นิยมมากหน่อยนะครับแล้วก็ต่างจากปี หกหก เพราะปี หกหก เนี่ยเสรีนิยมนี่หาเสียงกันกระจุยเลยเป็นที่โปรดปรานแต่รอบนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ระหว่างตัวแทนอนุรักษ์นิยมซึ่งมีเทคโนแครตมาเติมกับตัวแทนเสรีนิยมที่เป็นพวกหัวก้าวหน้าผมถึงจัดภาคประชาชนที่มาลงสมัครเลือกตั้งรอบนี้เป็นแนวหัวปฏิรูปมากกว่าเพราะว่าเขาจะไปกระจุกอยู่ที่ตัวของพรรคสีส้มเป็นหลักไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าพรรคที่เป็นพรรคอนุรักษ์หรอกครับผมว่ามันเป็นการสะท้อนว่าถ้าประชาชนยังสนใจที่อยากจะมีส่วนในการปฏิรูปถึงขนาดที่ลาออกจากองค์กรนั้นองค์กรนี้แสดงว่ายังมีอุดมการณ์ชัดเจนที่จะเดินต่อกับการปฏิรูปและเป็นหัวก้าวหน้าครับ
มีข้อดีนะคะแต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันทางด้านของศาสตราจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีก็มองว่าควรที่จะใช้ความระมัดระวังเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องของการมีเทคโนแครตเข้าสู่อำนาจโดยไม่ผ่านการเลือกตั้งนะคะเพราะว่ายังมีนักการเมืองที่เป็นตัวกลางระหว่างประชาชนกับอำนาจรัฐอยู่เช่นเดิมการที่เทคโนแครตเข้าสู่อำนาจไม่ว่าจะผ่านการเลือกตั้งหรือไม่ก็จำเป็นต้องสร้างสมดุลระหว่างความชื่นชอบในความสามารถของบรรดาเทคโนแครตกับความไว้วางใจของพรรคการเมืองให้ได้ค่ะส่วนปรากฏการณ์ของภาคประชาสังคมที่ลงสนามการเมืองเวลานี้นักวิชาการก็มองว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่พรรคประชาชนสามารถโอบรับความหลากหลายในการขับเคลื่อนงานในประเด็นทางสังคมที่ค่อนข้างแตกต่างและถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของพรรคนะคะแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นโจทย์ยากเหมือนกันเพราะว่าภาพลักษณ์และจุดยืนของพรรคก็อาจจะเบลอหรือไม่เพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็เป็นตัวแทนมาจากหลายกลุ่มจึงจำเป็นต้องสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นไม่ให้เกิดความขัดแย้งในเชิงผลประโยชน์หรือแนวคิดของคนแต่ละกลุ่มภายในพรรคกันเองค่ะและขณะเดียวกันนะคะการจะแปลงแนวทางการขับเคลื่อนที่แต่ละคนถนัดไปสู่นโยบายระดับพรรคก็ยังเป็นอีกโจทย์หินด้วยนะคะสำหรับพรรคการเมืองที่เต็มไปด้วยภาคประชาสังคมค่ะ
การทำงานเชิงความคิดในเชิงประเด็น เมื่อจะต้องมาเปลี่ยนให้เป็น นโยบายที่จับต้องได้และเป็นกฎหมายเนี่ยจะผลักดันได้แค่ไหน เพราะว่าในความเป็นจริงของการเมืองไทยมันก็จะมีระบบราชการนะคะมีกลุ่มทุนมีกลุ่มผลประโยชน์ ที่ทำหน้าที่เป็น gatekeeper หรือคอยขวางประตูอยู่ว่าจะให้ประเด็นไหนเนี่ยผ่านมาเป็นกฎหมายได้ค่ะ ประชาชนต้องมองภาพกว้างนะคะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วนะคะไม่ได้ ไม่ได้อย่างใจ ทั้งหมดที่ที่เป็นตามความคาดหวังนะคะแล้วก็ต้องเผื่อใจไว้สำหรับ ความสำเร็จที่อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยเป็นค่อยไป
คุณผู้ชมคะการสร้างความเป็นเอกภาพของพรรคก็อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ต้องทำนะคะก่อนจะเริ่มแคมเปญในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยและไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักการเมืองบ้านใหญ่เทคโนแครตหรือว่าภาคประชาสังคมก็ยังต้องวัดกันจนโค้งสุดท้ายสองสัปดาห์สุดท้ายก่อนการเลือกตั้งก็คงจะต้องรอดูด้วยนะคะเพราะว่านอกจากหน้าตาของแคนดิเดตส่วนผสมของผู้สมัครทั้งบัญชีรายชื่อแบ่งเขตก็ยังต้องดูนโยบายที่ชูขึ้นมาด้วยว่าจะสามารถทำกระแสในช่วงโค้งสุดท้ายได้ไหมถือว่าเป็นงานหินจริงๆของทุกพรรคเวลานี้คุณวันวิสาคุณเจษฎาแต่อย่างที่อาจารย์ทิ้งท้ายเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นโยบายพอไปทำจริงในทางปฏิบัตินโยบายที่ใช้ได้จริงมันยากพอสมควรนะคะเลยใช้คำว่าประชาชนต้องใจเย็นๆด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณบุษรินค่ะ
ค่ะ